วันเสาร์ที่ 31 ตุลาคม 2563 เวลา 20:30 น.ณ บริเวณสวนสาธารณะศรีธรรมโศกราช เทศบาลนครนครศรีธรรมราช ภายใต้การนำของผู้ช่วยศาสตราจารย์ชวัฒน์ เสนพงศ์ นายกเทศมนตรีนครนครศรีธรรมราช จัดการประกวดธิดานพมาศในงานประเพณีลอยกระทง ประจำปีพุทธศักราช 2563 โดยมีผู้สมัครเข้าร่วมประกวดทั้งหมด 21 คน โดยวางเกณฑ์การตัดสินจากรูปร่างหน้าตา บุคลิกท่าทางการแสดงออก ปฏิภาณไหวพริบ การแต่งกาย ความสามารถพิเศษ สำหรับผู้ชนะการประกวดมีดังนี้ รางวัลชนะเลิศได้แก่เด็กหญิงสโรชาเกื้อรอด หมายเลข 14 รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่ เด็กหญิงพัฒชลดาคงอ่อน หมายเลข 19 รางวัลรองชนะเลิศอันดับสองได้แก่ เด็กหญิงปายรัศมีแร้วกระโทก หมายเลข 10 รางวัลชมเชย2รางวัลได้แก่ เด็กหญิงสุพิชยาอุทัยรัตน์ หมายเลข 20 และเด็กหญิงสลิสาเวลุวนารักษ์ หมายเลข 1 ทั้งนี้รับรางวัลจากนายวิสุทธิ์บุญชูวงศ์
รองนายกเทศมนตรีนครนครศรีธรรมราช